ส่วนสววันนี้ครับก็มีการประชุมพูดคุยกันนะโดยวิปสวมีคุณมงคลสุรสัจจะท่านประธานวุฒิพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิคนที่หนึ่งหารือกันเรื่องนี้ครับก็มีสว
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการสามัญนะยี่สิบเอ็ดคณะร่วมประชุม
ค่ะ
นะก็มีการหารือกันหลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์แต่ว่ากกตยังไม่ได้มีการมอบหมายให้ ดี เอส ไอ ทำเรื่องนี้นะอันนี้คุณมงคลสุรสัจจะให้สัมภาษณ์เนี่ย
ห้ากุมภาพันธ์โดยที่คณะกรรมการเลือกตั้งยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวหรือมอบหมายให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ของ ดี เอส ไอ อีกทั้งการตั้งข้อหาอ้างยี่และความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรที่จะเอามาใช้กับสมาชิกวุฒิสภาซึ่งต้องถือว่าเป็นการตั้งข้อหาและเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการก่อการร้ายหากแต่สมาชิกวุฒิสภาที่ถูกกล่าวหาพวกเราเข้ามาปฏิบัติหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญการตั้งข้อกล่าวหาดังกล่าวจึงเป็นความพยายามที่จะเชื่อมโยงให้เป็นไปตามข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริงและเป็นการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารและองค์กรในฝ่ายบริหารเป็นเครื่องมือโดยส่อเจตนาที่จะทำลายองค์กรวุฒิสภาด้วยการเผยแพร่ข่าวและเอกสารลับอันจะทำให้วุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาถูกดูหมิ่นเกลียดชังเพื่อล้มล้างฝ่ายนิติบัญญัติ เราไม่ได้กลัวการตรวจสอบเราพร้อมและให้ความร่วมมือในการตรวจสอบกับองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่คือกกตมาโดยตลอดแต่ผู้ที่ไม่มีอำนาจหน้าที่พยายามเข้ามาแทรกแซงเข้ามาตรวจสอบเราเป็นเรื่องที่พวกเราในที่ประชุมในวันนี้ได้มีมติร่วมกันแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องซึ่งจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการและตามกฎหมายต่อไปครับเราไม่อาจจะทราบเจตนารมณ์ของใครได้แต่พฤติการต่างๆที่ออกมาประโคมข่าวหรือออกมาให้ข่าวเอกสารซึ่งบางทีเป็นเอกสารลับก็มีการเผยแพร่ออกมาขอให้พี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณดูก็แล้วกัน
มองว่า ดี เอส ไอ ครับได้รับใบสั่งมาจากใครหรือเปล่าครับท่านประธานครับ
เช่นเดียวกับเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราไม่ได้กลัวกัน
แล้วนักข่าวบางช่วงนะถามเลยนะเอ้ยแต่หลักฐานที่มีเนี่ยมันเป็นโพยหัวเลยนะ
อืม
หลักฐานที่มีเนี่ยมันเป็นโพยหัวเลยนะนะตรงกันถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน
ค่ะ
นะ นักข่าวถามบางช่วงบางตอนนะคุณบุญส่งน้อยโสพลตอบว่ายังไง
หลักฐานที่ ดี เอส ไอ เอามาครับบอกว่าโพยหัวเลือกตั้งสวเนี่ยครับหนึ่งร้อยสี่สิบคนเนี่ยตรงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนอีกสองคนเนี่ยเป็นตัวสำรองตรงนี้มันมีมูลพอที่จะตรวจสอบอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับ ก็ตามที่ผมเรียนเบื้องต้นเมื่อสักครู่ว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าได้มาถึงสมาชิกสภาครับ
ท่านที่ตอบเนี่ยเป็นรองประธานวุฒิคนที่สองคุณบุญส่งน้อยโสพล
ค่ะ
นะก็นิ่งกันไปสักพักหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าใครจะตอบ
ค่ะ
นะก็เลยตอบว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต
นั่นไง
นะอันนี้คือท่าทีของสววันนี้
ค่ะ
พรุ่งนี้น่าสนใจฮะ
รอดูจะรับเป็นคดีพิเศษไหม
รับไหมถ้าไม่รับนี่เสียเหมือนกันนะปูเรื่องมาเยอะขนาดนี้นะ
โอ้
นะแต่ถ้ารับแล้วก็เอาก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
แน่นอน เออ ใช
นะ
่